นมัสการเจ้าค่ะ
จ้าเจริญพร
ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะเจ้าค่ะ
อาตมาซ่อมเจดีย์ตัวเจดีย์พัง
เอาอีกแล้วมีแต่แนวแต่เจ้าค่ะปีนี้
แม่นสามสามอย่างละปีนี้เจอศึกหนักอย่างคักเลย
อืม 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 อันฝนตกว่างหั้นติเจ้าค่ะ พายุเข้าว่างหั้นติ
แม่น
อืม เนาะ เนาะ คือเป็นจั่งซั้น
พายุ พายุรอบแรกเข้าก็กุฏิไปสองหลัง
เจ้าค่ะ
เจไอ้พญานาคไปครึ่งโต
อืม
มาพายุรอบสองนี่ก็เจดีย์พัง
โอ้ เจดีย์ที่เอฟ
มีแต่
ซี พากันช่วยเฮ็ดช่วยสร้างว่างหั้นแม่นบ่เจ้าค่ะ ที่เก็บอัฐิเจ้าอาวาส
แม่น
โอ้ยเนาะ
แม่นเจอแต่ศึกหนักๆเลยปีนี้
มี จ้ะ ฝันหยังบ่เจ้าค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เจ้าค่ะ
ฝันฝันหมาดๆเลย
อืม
ฝันแบบติดตาอย่างคักจนตื่นฝันมาก็จำได้แม่น
เหมือนจริงเลยติเจ้าค่ะ
แม่น
อืม ฝันได้เลขได้เบอร์เป็นโตเลยบ่หรือจั่งใดเรื่องราว
แม่นเป็นโตคักๆเลย
อืม โอ้ย สาธุเด้อเนาะให้เอฟ
อันนี้
ซี ได้สร้างช่วยกันให้ไปได้สามตัวแตก
อันนี้ก็เป็นแค่แค่วิจารณญาณเนาะ
จ้ะแนวทางเว้าสู่กันฟัง
เพราะว่าที่ จ้ะเพราะว่าความฝันอาตมาน่ะอาตมาฝันว่าเลขมันออกกันเด้
โอ้ เจ้าค่ะ
ฝันว่าเป็นเลขออกมานี่เลขที่ที่ออกน่ะมันเป็นเลขในกระดาษที่อาตมาเขียนไว้อยู่ข้างโต๊ะเฮ็ดงาน
โอ้
เขียนใส่กระดาษน้อยไว้เนาะกระดาษเลเชอร์ไว้
จ้ะ
จ้ะ
อืม
มานี่เลขที่เขียนไว้ในกระดาษน่ะมันเป็นแปดสามห้ากับเจ็ดสาม
แปดสามห้ากับเจ็ดสาม
อ่า แม่นบัดนี้บัดนี้เลขมันออกตรงกับกระดาษพอดี
จ้า
อาตมาก็มาเบิ่งในบิลเอ้าลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อในบิลก็บ่ได้ซื้อเอ้าเลขเขียนไว้แท้ๆคือบ่ซื้อเสียดายนะว่าฝันเสียดายแรง
เจ้าค่ะ
แล้วก็มาเบิ่งในมาเบิ่งกระดาษอยู่โต๊ะเฮ็ดงานย่างมาเบิ่งโต๊ะเฮ็ดงานมาเบิ่งเอ้าก็เจ้าของเขียนไว้ติดไว้อยู่นี่คือบ่ซื้อแบบเครียดให้เจ้าของแรง
อืม เจ้าค่ะ ในความฝันน่ะ
เครียดว่าเจ้าของแม่น
อืม
ซื้อเลขเขียนไว้แท้ๆก็ยังคือบ่ซื้อเครียดให้เจ้าของคัก
อืม เจ้าค่ะ
เครียดเครียดให้แล้วก็ปวดปวดท้องปวดหยังเด้อก็ไปเข้าห้องน้ำเด้
เจ้าค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำไปถ่ายจั่งใดก็บ่เบิดจักเทื่อถ่ายถ่ายจั่งใดก็บ่เบิดจักเทื่อเต็มส้วมเต็มนี่อยู่ว่าเอ้าคือเป็นจั่งซี้ถ่ายแบบมันออกหลายเดะออกหลายแต่มันก็บ่เบิดจักเทื่อน่ะแม่น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แม่น
อืม
เอาน้ำราดแล้วก็เต็มคือเก่าน้ำราดแล้วก็เต็มคือเก่า
อืม
นี่แหละบางบางมันมาดหรือบางสิสิแจ้งนี่ล่ะฝันความฝัน
อืม บ่แม่นสิมีโชคใหญ่บ่ คันฝันเห็นขี้เห็นหยังนี่มีโชคโลดเดะเจ้าค่ะ ฝันเห็นเลขออกสามตัวคือแปดสามห้ากับเจ็ดสามแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นแม่นข้างบนข้างบนออกแปดสามห้าข้างล่างออกเจ็ดสาม
โอ้ย
ก็ในในความฝันก็บอกอยู่เดะเขียนไอ้ โมโหให้เจ้าของน่ะว่านี่น่ะเขียนไว้ตรงๆนี่น่ะเจ็ดสามคือบ่ซื้อเว้าไอ้เครียดพร้อมจ่มไปพร้อมหั้นน่ะ
อืม ในความฝันน่ะ
จ้ะแม่น
อืม
สูนให้เจ้าของแรงว่าเจ้าของแบบเขียนไว้ตรงๆแท้ๆคือบ่ซื้อเอา
ป๊าด ได้ทั้ง
เจ็ดสามน่ะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
แม่น
อืม
ฝันว่าเลขมันออกทั้งบนทั้งล่างที่เขียนไว้นั่นแปดสามห้ากับเจ็ดสาม
เคยฝันแบบนี้บ่เจ้าค่ะ
บ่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 
เทื่อแรกแม่นบ่ฝันว่าเลขออกนี่
แม่นแม่น
มักบ่เจ้าค่ะตัวนี้
มักมักเลยล่ะ
อืม
พอดีจ้ะมักเป็นเป็นเลขที่มักนำสงสัยสิเป็นเหตุมื้อวานนี้บ่
อืม เจ้าค่ะ
อั่นพอดีคนขายลอตเตอรี่อาตมาเทปูนอยู่
จ้า
เทปูนอยู่เจดีย์มันมีไอ้คนหนึ่งเนาะขี่รถเอ่อขี่อ่ามาขายลอตเตอรี่นั่นล่ะเพิ่นว่าพระอาจารย์อั่นผมบ่เคยมาจักเทื่อมาตั้งแต่น้อยน้อยพู้นมาขายกับพ่อกับแม่มื้อนี้มื้อนี้ได้มาขายโอ้เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะอั่นช่วยผมแหน่นี่จ้ะเพิ่นก็ว่านะช่วยผมแหน่ผมบ่ได้มาจักเทื่อถืออั่นมีโอกาสได้มาก็ช่วยแหน่ว่าซี้
จ้า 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 จ้า
อ่าเพิ่นก็เลยดึงมาให้ไอ้เลขลอตเตอรี่ที่ดึงมาให้นั่นบ่บ่ได้เลือกเดะ
จ้า
เออเพิ่นเพิ่นดึงมาให้เอง
จ้า
เพิ่นดึงมาให้แปดสามห้าซั้นเดะมันเป็นเลขที่ตรงกับความฝันคือว่าอาตมาเอาเก็บไปฝันบ่รึจั่งใดซั้นื
อืม อืม อ ม
อืม
โอ้ คือฝันตรงคักแท้ฮึความจริงกับความฝันนี่
แม่นแม่นอั่นมื้อวานดอกมื้อวานยามยามยามประมาณเที่ยงนี่ล่ะ
จ้า อืม ฝันก็เลยฝันเมื่อคืนนี้ ตรงกันพอดีมื้ออื่นเลขออก
แม่น
อืม
แม่นก็เลยว่าเอ้าเมื่อคืนนี้มาฝันอีกว่าเลขออกแปดสามห้ามันสิมันจะจ้าแม่น
จ้ะ มันเหมาะเจาะเนาะ อืม
คือว่าอาตมาเอาเอาความจริงมาเก็บแล้วก็มาก็เลยมาฝันบ่รึจั่งใดล่ะ
อืม บ่แน่ล่ะ ปู่อาจสิให้โชคก็ได้ เพราะว่าหลายอย่างหลายแนวอยู่ในวัดก็สิได้สร้างได้แปลงตื่ม เพราะว่าเสียหายในการฝนตกหว่างนั้นเดะเจ้าค่ะ
แม่น
อืม
พญานาคก็บ่ได้เฮ็ดมาเป็นเดือนแล้วเพราะว่ามามามาไอ้เฮ็ดเป็นเจดีย์น่ะแม่นเพราะว่าเพราะว่ามันหน้าฝนเนาะถ้าถ้าถ้าบ่รีบบ่รีบซ่อมบ่รีบสร้าง
เจดีย์ อืม เจ้าค่ะ จ้า
ฝนมาย้านย้านย้านมันสิไปเบิดนั่นนะ
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
ก็เลยต้องเร่งต้องเร่งเฮ็ดต้องเร่งเฮ็ดทำบ่ได้พักบ่ได้เซาเลย
อืม จ้า จ้าอืม
เร่งอือ ช่วยกันเฮ็ดจ้า
ค่ะ อืม แต่ว่าเลข
เร่งกัน
เลขที่เราปล่อยต่อต่องวดก็ยังคงเดิมแม่นบ่เจ้าค่ะ เก้าสี่แปด
แม่นแม่นจ้ะแม่น
เก้าสี่แปดนี่เป็นเลขชอบเนาะ ตั้งแต่ต่องวดให้ตัดเล่นแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นแม่นแม่นก็ให้ซื้อให้เป็นเนาะ
แม่
งวดก่อนนั่นล่ะแม่นที่ว่าที่ว่าให้ศูนย์หกห้า
แม่น แม่นเจ้าค่ะ งวดก่อนคันตัด ผู้ตัดเล่นมันมีแค่เลขแค่สามตัวเนาะ ก็ถูก
แม่นจ้ะแม่น
แต่ว่าคือว่านั่นล่ะ เลขศูนย์หกออกดู๋คนก็เลยบ่ซื้อ แต่ว่าก็สิมีคนถูกอยู่หั้นล่ะเจ้าค่ะ
ถูกถูกตอนอยู่ทางนี้ก็ถูกหลายอยู่เพราะว่าอั่นอาตมาให้
จ้า
ชุดเดียวน่ะ ศูนย์หกห้า ชุดเดียวก็ให้
จ้ะ
ให้เขา
อืม
ไอ้ เล่นให้เป็นเนาะ ซื้อให้เป็น
แม่นเจ้าค่ะโอ้
แต่คนคนก็ถูกหลายตั่ว
จ้ะแสดงว่าแถวในหมู่บ้านเนี่ยโชคหมานหลายเดะเนาะ
แม่นแม่น
อืม
จ้ะแม่น
บ่เป็นหยังสู้ต่องวดนี้จั่งใดงวดนี้ก็เอาความฝันไปพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับผู้มัก
แม่นแม่นจ้ะแม่น เพราะว่า
จ้ะ
เอฟ ซี ก็โทรมาถามหลายว่าได้ฝันบ่ได้นั่น
นั่นล่ะจ้ะก็เลยมาตามให้
ได้ฝันได้หยังบ่จ้ะเพราะว่า
แม่นเจ้าค่ะ
F F เอฟ ซี ที่ติดตามความฝันนี่ก็หลายเดะ เอฟ ซี ติดตามความฝัน
แม่นเจ้าค่ะแล้วก็
โทรมาถามเรื่อย
เอา ก็ยังร่วมบุญเรื่อยๆเนาะเพิ่นก็ยังร่วมบุญเรื่อยๆ เอฟ ซี ยังมาเรื่อยๆก็โมทนาสาธุนำเพิ่นเอาคันซั้นให้ทางหลวงพี่ให้ศีลให้พร
จ้ะ
เอฟ ซี แฟนช่องนี้เจ้าค่ะ
จ้ะ อาตมาก็ อ่า อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลเนาะกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่ร่วม ร่วม ร่วมทำบุญกับอาตมาในการสร้างพญานาคในการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่างๆที่มันได้ทรุดโทรมได้เสีย เสียหายไปเนาะ
เจ้าค่ะ
จากบ่แม่นว่าสิเป็น อ่า กุฏิก็ดี เป็นองค์พญานาคที่มันพังลงก็ดี หรือมันเป็นเจดีย์ที่เพิ่ง เพิ่งพังไปหมาดๆก็ดี ที่ช่วยกัน ช่วยอาตมาสร้าง
เจ้าค่ะ
บ่ว่าสิ อ่า ผู้ละห้าบาท สิบบาท สองร้อยก็ว่ากันไปเนาะ ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
เจ้าค่ะ
ที่ญาติโยมทุกคนเลย ที่ เอฟ ซี ทุกคนได้ร่วมสร้างกับอาตมาขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเทอญ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ
จ้า เจริญพร
จ้ะเลขความฝันของหลวงพี่เด้อค่ะทั้งหลวงพี่มีเส้นฝันว่าเลขออกแปดสามห้า แปดสามห้าให้ตัดเลขนำเด้อสามนาบ่ได้ตัดให้จ้ะเจ็ดสามคือออกเลขล่างเลขบนคือเจ็ดสามห้าจ้ะอันนี้เลขความฝันเด้อค่ะฟังให้จบกับการเล่าฝันแต่ว่าอันนี้ปล่อยต่องวดจ้ะต่องวดเป็นเลขชอบเด้อค่ะเก้าสี่แปดนี่ให้ตัดเลนสามนาตัดให้เก้าสี่สี่แปดเก้าแปดไปกลับพร้อมจ้ะประมาณนี้ค่ะงวดว่าหันเลขที่มักกับเขาเด้อค่ะเขาไปที่ศูนย์หกคนถึกหลายเด้อค่ะอันนี้คืองวดก่อนให้เบิ่งจ้ะเม็ดเดียวทั้งหลวงพี่ให้มาศูนย์หกห้าแต่ว่าสาบานะให้กันศูนย์เก้าห้าจ้ะประมาณนี้พี่น้องค่ะแต่ว่าเลขความฝันเด้อค่ะเอาให้เบิ่งทั้งเลขความฝันทั้งเลขชอบค่ะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะเว้าความฝันโค้งสุดท้ายผู้ใดอยากร่วมบุญศูนย์หกห้า ศูนย์สองแปด สองสี่เก้าสี่ติดต่อทางหลวงพี่โดยตรงร่วมกันเด้อค่ะบูรณะเพราะว่าเจอพายุค่ะทั้งทั้งโบสถ์กับพังพี่น้องค่ะองค์พญานาคทั้งทั้งกุฏิพี่น้องเอ้าร่วมด้วยช่วยกันค่ะผู้ใดอยากสร้างอยากแปลงเนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้ถึงสามตัวตรงๆเพิ่นเด้อแปดสามห้าตามเลขฝันขอให้ออกเด้อปู่เด้อลูกหลานจะได้มีเงินเนาะค่ะมีทุนไปสร้างซอยค่ะเอาเฮงๆปังๆรวยๆฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กิ้งๆเปิดค่าการมองเห็นไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า